เมื่อโลกรอบตัวสั่นคลอน เมื่อทุกสิ่งที่เราพึ่งพาดูจะไม่แน่นอน เราจะหาที่พึ่งที่แท้จริงได้ที่ไหน หากความปลอดภัยที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แล้วมันจะอยู่ที่ไหน และเมื่อเราค้นพบที่พึ่งอันเกษม เราจะรู้ได้อย่างไรว่านั่นคือที่พึ่งที่แท้จริง ตั้งแต่เกิดมาเราเรียนรู้ที่จะพึ่งพา พึ่งพาคนที่รัก พึ่งพาสิ่งของ พึ่งพาตำแหน่ง ชื่อเสียง หรือความสำเร็จ เราสร้างรั้วกั้นรอบตัวด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ หวังว่ามันจะปกป้องเราจากความไม่แน่นอนของชีวิต เหมือนกับการสร้างปราสาททรายบนชายหาด งดงามแต่เปราะบาง พอคลื่นซัดมา ทุกอย่างก็พังทลายลง แล้วเมื่อสิ่งที่เราพึ่งพาเปลี่ยนไป หายไป หรือไม่เป็นตามที่หวัง ใจเราจะสั่นคลอน วิตกกังวล หรือเศร้าโศก เราจึงรีบไปหาที่พึ่งใหม่ ไปยึดเกาะสิ่งอื่น หวังว่าครั้งนี้จะมั่นคงกว่าเดิม แต่กฎธรรมชาติก็ยังคงเดิม ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป แม้แต่ตัวเราเองก็เปลี่ยนแปลงไปทุกวัน ลองถามตัวเองดูว่า เมื่อไหร่ที่เราพึ่งพาสิ่งภายนอกมากที่สุด มักจะเป็นตอนที่เราไม่มั่นใจในตัวเอง ตอนที่เราไม่รู้จักตัวเอง ตอนที่เราหลงลืมว่าที่พึ่งที่แท้จริงอยู่ที่ไหน การพึ่งพาภายนอกจึงไม่ใช่ความผิด แต่เป็นสัญญาณที่บอกเราว่า เรายังไม่ได้ค้นพบสมบัติที่มีอยู่ในตัวเราเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการค้นหาที่พึ่งที่แท้จริง การรู้ว่าสิ่งภายนอกไม่อาจให้ความมั่นคงที่ยั่งยืนได้ เมื่อเราหันไปพึ่งพระพุทธเจ้า เราไม่ได้พึ่งรูปปั้น รูปเขียน หรือแม้แต่บุคคลที่เคยมีชีวิตอยู่เมื่อ 2,500 ปีก่อน เราพึ่งความตื่น ความรู้แจ้งที่เป็นไปได้ในทุกคน ความเป็นพุทธะ ผู้รู้ ผู้เห็น ผู้ตื่นแล้วที่อยู่ในตัวเราเอง เราพึ่งแสงสว่างแห่งปัญญาที่สามารถส่องทะลุความมืดมิดแห่งความหลงได้ การพึ่งธรรมคือการพึ่งความจริง กฎธรรมชาติ หลักการที่ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ มันก็ยังคงเป็นความจริงอยู่ เหมือนกับแรงโน้มถ่วงที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะรู้หรือไม่รู้ ธรรมในใจเราก็เช่นเดียวกัน มันอยู่ที่นั่นตลอดเวลา รอให้เราค้นพบ การพึ่งพระสงฆ์ไม่ใช่การพึ่งคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นการพึ่งความเป็นหนึ่งเดียวกันของผู้ที่เดินทางไปในทิศทางเดียวกัน ความเป็นสหายในการเดินทางสู่ความหลุดพ้น ไม่ใช่การพึ่งในความหมายที่อ่อนแอ แต่เป็นการรับรู้ว่าเราไม่ได้เดินทางไปลำพัง แต่แม้แต่พระรัตนตรัยเองก็ยังคงชี้ไปสู่สิ่งเดียว คือที่พึ่งในตัวเรา พระพุทธเจ้าเองก็ตรัสไว้ว่า ตัวเองคือที่พึ่งของตัวเอง ไม่ใช่การพึ่งพาตัวตนที่เราคิดว่าเป็นเรา แต่เป็นการพึ่งธรรมชาติที่แท้จริงของเรา ที่ไม่เกิด ไม่ดับ ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ถูกกระทบโดยสิ่งภายนอก ที่พึ่งที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไปหา แต่เป็นสิ่งที่เราต้องเปิดเผย มันอยู่ในตัวเราตั้งแต่แรกแล้ว เหมือนกับเพชรที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน เราไม่ได้สร้างเพชร เราแค่ขุดหา ล้าง และเจียระไนมันให้ส่องแสง ธรรมในใจเราก็เช่นเดียวกัน เป็นสมบัติที่มีอยู่แล้ว รอให้เราค้นพบ เมื่อไหร่ที่เราสงบจริงๆ หยุดวิ่งไล่ตาม หยุดหนีจาก หยุดต่อสู้กับชีวิต เราจะพบกับความสงบที่ไม่ได้มาจากภายนอก ความสงบที่ไม่ต้องพึ่งเงื่อนไขใดๆ เมื่อไหร่ที่เราไม่ต้องการอะไรจากใครอีกแล้ว เราจะพบกับความรักที่ไม่ต้องการตอบแทน ความเมตตาที่ไม่มีเงื่อนไข เมื่อไหร่ที่เราไม่กลัวอะไรอีกแล้ว เราจะพบกับความกล้าหาญที่แท้จริง แล้วทำไมเราถึงไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ เพราะเราไปมองหาที่อื่น เราคิดว่าความสงบต้องมาจากสิ่งแวดล้อมที่เงียบ ความรักต้องมาจากคนอื่น ความมั่นคงต้องมาจากเงินทอง แต่ความจริงแล้ว สิ่งเหล่านี้อยู่ในธรรมชาติของใจเราเอง เพียงแต่ถูกความคิด ความกังวล ความปรารถนา ปิดบังไว้ การค้นพบธรรมในตนไม่ใช่การเพิ่มอะไรเข้ามา แต่เป็นการลบอะไรออกไป ไม่ใช่การเรียนรู้สิ่งใหม่ แต่เป็นการจำคืนสิ่งที่เราลืม ไม่ใช่การกลายเป็นคนใหม่ แต่เป็นการกลับมาเป็นตัวเราเอง อย่างที่เราเป็นอยู่ตั้งแต่แรก เมื่อเราค้นพบที่พึ่งในตัวเราแล้ว ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เปลี่ยนในเชิงรูปแบบ แต่เปลี่ยนในเชิงคุณภาพ เราจะไม่ใช้ชีวิตแบบรอความช่วยเหลืออีกต่อไป ไม่รอให้ใครมาช่วย ไม่รอให้สถานการณ์เปลี่ยนดี ไม่รอให้โชคดี เราจะใช้ชีวิตแบบยืนอยู่บนพื้นที่มั่นคง พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น นี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนเย็นชา ไร้ความรู้สึก หรือไม่แยแสต่อใคร ตรงกันข้าม เมื่อเราต้องไม่ใช้พลังงานในการหาที่พึ่งภายนอก เราจะมีพลังงานเหลือเฟือ ที่จะให้ความรัก ความเข้าใจ ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น โดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน เพราะเราไม่ขาดแคลนอะไรแล้ว ใครที่ยืนอยู่บนพื้นที่มั่นคง เขาจะไม่กลัวแผ่นดินไหว ไม่ใช่เพราะแผ่นดินไหวไม่เกิดขึ้น แต่เพราะเขารู้ว่าที่ที่เขายืนอยู่นั้นไม่สั่นคลอน ใครที่พบกับที่พึ่งอันเกษม เขาจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เพราะโลกไม่เปลี่ยนแปลง แต่เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาพึ่งพานั้นไม่เปลี่ยนแปลง แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราพบกับที่พึ่งที่แท้จริงแล้ว เมื่อเราไม่กลัวการสูญเสีย ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง ไม่กลัวความตาย เมื่อเราไม่ต้องการยืนยันตัวเอง ไม่ต้องการการยกย่อง ไม่ต้องการการปกป้อง เมื่อเราสามารถรักได้โดยไม่หวังตอบแทน ให้ได้โดยไม่รู้สึกขาดแคลน ใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องการอะไรเพิ่มเติม นั่นคือเครื่องหมายของที่พึ่งอันเกษม ไม่ใช่ความรู้สึกที่ดี ไม่ใช่ประสบการณ์พิเศษ แต่เป็นความอิสระ ความไม่ต้องการ ความไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใดอีกเลย นี่คือสรณะที่แท้จริง ที่พึ่งที่ไม่มีใครสามารถแย่งไปได้ เพราะมันคือตัวเราเอง อย่างที่เราเป็นจริงๆ
ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน